เอาอีกแล้วครับ
สุกี้ไฟมา
สุกี้ไฟมาเมื่อคืนไฟดับ
วันนี้สุกี้ไฟมา
อารมณ์ค้างตั้งแต่เมื่อคืน
เช้านี้ไข่ วันนี้เช้านี้ไข่เจ็ดฟองครับ
ปิดฟองอ่ะปะ
ใส่ไปแล้วสี่นี่อีกสามเป็นเจ็ด ซากมันอยู่ในหม้อครับเจ็ดฟอง
นี่ครับน่ากินนะครับเพื่อนๆไฟมาแล้ว วันนี้เรามี
เจ้าของช่องมาแล้ว
เจ้าของช่องมาแล้วครับ อยู่ไหนครับ
บ๊ายบายนะเจ้าของช่อง
<laughs> เอาชิมให้เพื่อนๆดูสิครับ
เจ้าของช่องขี้ดื้อแต่เช้าครับ
<laughs>
ไม่ยอมไปโรงเรียน
ใช่รู้นี่เจ้าของช่องไปโรงเรียนดื้อครับโดนป้าจัดไปหนึ่งดอก
เดี๋ยวป้าจะโดนน้องจับไปหนึ่งดอก
อ่ะกิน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  เร็วๆเอากินโชว์เพื่อนๆ
จะเอาช้อนเยอะ
อืม
อ่า
ๆที่ให้อีกหน่อย
อ่าเอาแค่นั้นก่อนเอาแค่นั้นก่อนกินเร็ว
จะเอาช้อนเยอะๆ
เออมีเยอะแยะเลยซอส
ๆเอาฝากกดติดตามเลยครับ
ฝากช่องหน่อยเร็ว
อ้าว BABY อั่งเปาด้วยนะคะ
เออ